สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายาสิพาไปเที่ยวงานเขาเจ้าขายต้นไม้เด้อจ้าพี่น้อง มาไปส้มน้ำกันจ้าว่ามีหยังขายแน่เนาะจ้า จ้าเพื่อนๆเข้ามาในงานแล้วก็สิมีต้น เบิ่งดอกเขาเจ้าจ้าพี่น้อง ดอกออกสีม่วงๆจ้าเพื่อนๆยายาบ่รู้จักชื่อเขาเจ้าสิว่าต้นสนกะ ย่านบ่แม่นเนาะจ้าเนาะ ดอกสีม่วงๆส้มต้นไม้ต้นไหลไปน้ำกันจ้าพี่น้อง งานขายดอกไม้เป็นคืองานเกษตร ขายดอกไม้ ขายเทิงหมากเทิงดอกละจ้าพี่น้องเทิงหมากไม้เนาะจ้าเนาะ ต้น ต้นผลไม้ ดอกอันนี้ก็คือยังดอกกล้วยน้อยบ้านเฮาจ้าพี่น้อง ดอกว่าเล่นเหยียเพิ่นว่า ก็สิมีอันรูปไอ้ดอกเขาเจ้าปักไว้น้ำต้นเนาะจ้าเนาะดอกสีนั่นสีนี่ก็สิมีรูปปักไว้เนาะจ้า อันนี้ก็สวยงามจ้าพี่น้องพี่น้อง สีแดงสีชมพูเนาะจ้าเนาะ อืมใครอยากได้สีใดก็มาเรียกเอาเด้อพี่น้องแกแม่นหลายคัก ละล้านหูละล้านตาเนาะจ้าเนาะงานขายดอกไม้ก็มีแต่ดอกไม้ล่ะจ้าพี่น้อง สีแดงก็สวยสีชมพูก็งามเนาะจ้าเนาะ เอาความสวยงามของดอกไม้มาฝากจ้ามื้อนี้ หน้าดอกไม้ก็ส้มดอกไม้ไปซะก่อนจ้าพี่น้อง จักหน่อยก็เบิดหน้าดอกไม้แล้วล่ะ ก็สิได้ส้มหยังบูบานเนาะจ้าเนาะเบิดหน้าดอกไม้แล้วก็ได้ ตอนนี้มันมีให้ส้มก็ส้มความสวยงามไปนำกันซะก่อนเนาะจ้าเนาะ อืม งามเด้จ้าพี่น้องอัน ดอกไม้เมืองหนาวเนาะจ้าเนาะ เป็นดอกดีบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องบ้านเฮาก็ ก็สิเป็นดอกอิหยังล่ะจ้านานี่ดอกอัน ทองอุไรบ่เนาะจ้า อันนี้ก็สีแดงก็สวยงามจ้าพี่น้อง สีแดงสวยงาม อันนี้เป็นหญ้าตั๊กแตนพี่น้องบ้านยายาเห็นแล้วว่าเป็นแนวใดหญ้าตั๊กแตนเนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าเอาใส่กระถางขายจ้าแต่ก็บ่ได้ซื้อหรอกจ้าพี่น้องบ่ได้เบิ่งพร้อมราคาเท่าใดเนาะจ้าเนาะ อันมุมนี้ก็เป็นมุมมะนาวเนาะจ้าเพื่อนๆ มีหอดหัวผงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่ได้เบิ่งราคาเขาเจ้าหัวผงก็มี อันนี้เป็นมะนาวเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ของประดับประดาตกแต่งสวนล่ะจ้าพี่น้อง เป็นรูปนั่นรูปนี่ตกแต่งสวนเนาะจ้าเนาะ มาในนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งอีกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันในนี่เป็นขายของเก่าเด้อพี่น้องในนี่ ในเดินนี่บริเวณนี่เนาะจ้าเนาะ เอาหมองนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งเด้อพี่น้องคนละหมองกับบางหันเนาะจ้าเนาะย่างออกมาทางนอกอีก อืมให้เบิ่งบรรยากาศนำกันจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศตลาดนัดขายดอกไม้ดอกตอกเนาะจ้า ขายของเก่าทางนอกนี่ก็สิแม่นขายของเก่าพร้อมขายต้นไม้พร้อมเนาะจ้าเนาะ ย่างมาเบิ่งทางนี้ว่ามีหยังเนาะจ้าพี่น้อง ลูกชายก็ไปส่องเบิ่งเพิ่นสิอยากน้ำคือใดบุจ้าพี่น้อง มามุมทางนี้ก็เป็นเป็นขายอัน ต้นโหระพาจ้าพี่น้องโหระพาน้อยต้นน้อยๆใบน้อยๆเนาะจ้าเนาะ อันนั้นก็เป็นผักอันนางตูเฮาล่ะจ้าพี่น้องผักนางตูก็มาต้นน้อยคักแท้ เก็บใส่อันหมกฮวกเทื่อเดียวก็เบิดเนาะจ้าพี่น้อง มาทางนี้ก็เป็นต้นองุ่นจ้าไร่องุ่นเนาะจ้าเนาะ ทางหลังงานเขาเจ้า สิมีต้นองุ่นเนาะจ้าไร่องุ่น แม่นไปเบิดล่ะจ้าเพื่อนๆ